สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำวันเวียซีเฮดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เพียงแต่จะมาตัดหญ้านะคะ งานหนักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดหญ้าก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็จะทานข้าวก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเบียร์จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันว่าภารกิจของเบียร์วันนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะคะ ท่านผู้ชม สงสัยวันนี้น้ำหนักถ้าจะลดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามเบียร์ไปดูเลยนะคะว่างานของเบียร์มีอะไรรออยู่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเครื่องมือของเบียร์นะคะ ไม่ได้ตัดมาหลายเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะได้กลับมา ตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เบียร์ซื้อเอาไว้เองนะคะ ซื้อเอาไว้ทำที่บ้านเอง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ นี่น้ำมันพร้อมหมดทุกอย่างค่ะ มาทางนี้นะคะ นี่ค่ะภารกิจของเบียร์วันนี้นะคะ เบียร์ต้องมาตัดหญ้านะคะ นี่ หญ้าจะรกมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นภารกิจของเบียร์นะคะ วันนี้ โอ้โห หน้าฝนนะคะ คือว่าหญ้ามัน โตเร็วหรือว่าใหญ่เร็วมากเลยนะคะท่านผู้ชม ดูทางนี้ อันนี้จะถึงรั้วเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก นี่ค่ะท่านผู้ชมว่า สูงไหม นี่ ท่วมหัวเบียร์เลยนะคะ ถ้านั่งลงนะคะ โอ้โห วันนี้มีเหนื่อยแน่ค่ะท่านผู้ชม นี่มาดูทางมุมนี้บ้างนะคะ โอ้โห หนาทึบมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนจะไปลงมือตัดหญ้านะคะ ก็ต้องทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่มีแรง <laughs> แบกเครื่องตัดหญ้า นี่ค่ะ พี่วันทานก่อนแล้วค่ะ เพราะว่า พี่วันหิว อันนี้ลองทายดูนะคะว่า อันนี้แอปเท่าไหร่หรือว่ากระปุกเท่าไหร่นะคะ น้ำพริกหนุ่ม อันนี้น้ำพริกถั่วเน่าค่ะ 5 บาทค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราทานเป็นไก่ทอดนะคะวันนี้ เอาง่ายๆค่ะ เพราะว่าที่บ้านเบียร์ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างค่ะ ปูสาดนั่งเลย ข้าวสวยก็มีนะคะ พี่วันทานข้าวสวยไปแล้ว แต่เบียร์จะทานเป็นข้าวเหนียวนะคะ เบียร์ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ นานๆก็จะมาเยี่ยมบ้าน ก็จะมาตัดหญ้ามาทำความสะอาดนะคะ ก็เลยไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย เบียร์ก็เอาน้ำพริกถั่วเน่าก่อนก็แล้วกัน 5 บาทค่ะท่านผู้ชม ว่าจะได้กี่คำนะคะ พี่วันน่าจะได้3คำของเบียร์นะ นะคะพี่วัน
เอาเลยตามสบายค่ะ
พี่วันไม่มีคิ้ว
กินแล้ว
<laughs> ก็เลยไม่เข้ากล้อง มา น้ำพริกถั่วเน่า อร่อยนะคะ ส่วนมากถ้าเป็น ไก่ทอดเบียร์จะชอบทานน่องมันมากกว่า เนื้อมันไม่แข็ง อร่อยนะคะ พอดีจ้างเขามาทำอยู่ เพราะว่าเวลาไม่พอค่ะ พี่เขาไม่ว่างไม่สะดวกที่จะตัดเพิ่มก็เลยเบียร์ก็ต้องตัดเองนะคะ ตอนแรกเบียร์ก็จ้างเขาแล้ว ปกติก็ ประมาณ3-4 เดือนก็จะมาตัดเองอยู่นะคะ ช่วงนี้พอดีเบียร์ไม่ค่อย จะสะดวกเท่าไหร่ก็เลย จ้างเขามาก็ได้แต่ข้างหลังบ้านนะคะ ข้างหลังบ้านเรียบร้อยแล้วเบียร์ไม่ต้องทำ อันนี้เบียร์จะได้ทำแค่หน้าบ้านเองค่ะ โอ้โห หญ้าทึบหนามาก เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาฝนตกแรงมาก ตอนแรกก็ว่า คงไม่ได้มาตัดแล้ว พี่วันใส่เกียร์ถอยมาอะไรขนาดนั้น
ไม่งั้นอ่ะ ไม่งั้น
น้ำพริกถั่วเน่าอร่อยมากพี่วัน
5 บาทคุ้มเลย
5 บาท โอ้โห
น่าจะเป็นแกงถั่วแน่เลย แกงไทย
ขิงแดง ตอนแรกเบียร์ก็ว่าจะไปลงมือตัดเลย พี่บอลบอกให้ทานข้าวก่อน ค่ะ ถ้าหมดนี่น่าจะประมาณ2วัน พี่วันซื้อข้าวเหนียวมาเท่าไหร่
15 บาท
โอ้โห ได้เยอะมาก เอาอีกค่ะ หมดแล้ว อ๋อ เหลือนี่นิดนึง 5 บาทได้ประมาณ4คำ 5 คำ โอ้โห แต่เผ็ดมาก นี่ เดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายคำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไปลงมือตัดหญ้าก่อน เบียร์กลัวว่าฝนจะตกอีกนะคะ
ไข่ต้ม
พี่วันยื่นไข่ต้มมาให้อีก โอ้ยมีแรงทำงาน นี่ เอาให้หมดค่ะ จัดไป ปิ้นไทยแลนด์หมดแล้ว ไข่ต้มอีก เอายังไงดี ไม่ได้ เบียร์เป็นคนที่ทานไข่เยอะมาก วันก่อนเบียร์ทานไป4ลูก เห็นน้องสาวบอกว่า เขาให้ทานวันหนึ่งไม่เกิน2ลูก พอมีเหลืออยู่นิดนึง
5 บาท เอาให้หมดนะคะ เบียร์จะให้ท่านผู้ชมดูโต๊ะกับข้าวเบียร์นะคะ นี่ เท่ไหมคะท่านผู้ชม <laughs> เอาตะกร้าเป็นโต๊ะกับข้าวค่ะ เพราะไม่รู้จะทำไงเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีอะไรสักอย่างเลย ท่านผู้ชมคะ เบียร์ก่อนอื่นเบียร์ก็จะเติมน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันอันนี้ซื้อมาสอง นี่ก็ซื้อแกลลอนหนึ่ง อันนี้ก็ซื้อเป็นขวดมาด้วย กลัวว่าจะไม่พอ รุ่นนี้เขาจะผสม2ทีด้วยนะคะ ใส่เข้าไป สนุกแน่งานนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะลองมาติดเครื่องดูนะคะ ว่าติดได้ไหม โอเคนะท่านผู้ชม ติดค่ะติดอยู่ โอเค เดี๋ยวเบียร์ขอไปใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เสื้อแขนสั้นแบบนี้นี่แบบ ถ้าจะ แขนถ้าจะแบบดำหมดอะค่ะ เดี๋ยวขอไปแปลงโฉมนิดนึงก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ รองเท้าบูทอยู่นี่ พี่วันเตรียมถุงเท้ามาให้เบียร์ ดู โอ้โห แมลงสาบเต็มหมดเลย แมลงสาบจะตายข้างในเลยนะคะ ไม่ได้ใช้นานมาก น่าจะประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะ นี่ เรามีถุงเท้าใส่เข้าไป นี่ ใส่แบบนี้ นี่โอเคแล้วค่ะ
นี่ชื่อน้องเดี้ยงค่ะ แมวหลงมาพี่วัดรับเลี้ยงไว้เนาะ แต่ขี้กลัวนะคะ แกกลัวไอ้นั่น กลัวเครื่องตัดหญ้า ตัดอยู่ข้างบ้านที่วัด ถ่ายหน่อยสิเดี้ยง นี่ที่วัดใจดีมากเลย เลี้ยงแมวแมวขาหักเขาเอามาปล่อยทิ้งนะคะ ที่เขาเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ เขาก็เลี้ยงแมวเอาไว้ ถ้าใครตีขาหักแขนหักก็เอามาทิ้งให้หลายตัวแล้วค่ะ แต่ก็เลี้ยงอยู่ ชื่อน้องเดี้ยงนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เหรอ มันหมดน้ำมันเยอะจะได้ ฮะ
ใกล้ๆแล้ว ขอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อยจ้า คนทำงานตัดหญ้า รับจ้างตัดหญ้า <laughs> ถุงเท้า อย่างดีจ้า โอเคเลยถุงเท้า จัดไปจ้า
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยมั้ง เดี๋ยวไปเลี้ยงหมูกระทะกินไหม อีกรอบหนึ่ง <laughs> กินอะไรดี เดี๋ยวเลี้ยง หมดแรงเลยจ้าพี่น้องเอ้ยน้องเบียร์หมดแรงแล้วจ้า <laughs>
ดูมือ ไม่ไหวแล้ว พักก่อน
ไม่ไหวแล
บาย
้วบายบายวะพี่น้องเอ้ยบายบายแล้ววะสั่นบ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปแล้ว
บายบายจ้าพี่น้องส่ำนี้เลยจ้าสวัสดีจ้า เจ้าที่ที่บ้านนะคะ สวยไหมคะ เจ้าที่ บ้านสีน้ำตาลสวยมากเลยจ้า บ้านกับซุ้ม ไว้นั่งเล่นนะคะ ต้นไม้พี่วันตัดออกหมดแล้วจ้าบริเวณบ้านเนาะน้องเบียร์กำลัง ตัดหญ้าเสร็จใหม่ๆเหนื่อยมากเลย เดินไปเดินมา เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเตียนหมดแล้วปัดทีนี้บ่มีหยังแล้วปัดทีนี้ โล่งหัวอกหัวใจแล้วจ้าสวยงามแล้วหน้าบ้านเนาะ บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้องเอ้ยดูเมฆปุยขาวมากเลยจ้าพี่น้อง อยู่ติดกับถนนใหญ่จ้า ทางพู้นก็ ไปแม่สาย ทางพี่ก็ไปเชียงรายจ้ะ เชียงรายนะคะ จ้าแค่นี้เลยจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า